นิทานธรรมะ เสือและกระต่าย การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าแห่งหนึ่งมีเสือใหญ่ตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ มันเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งและน่ากลัวจนทำให้สัตว์ทั้งหลายต้องหลีกเลี่ยงมันเสมอ วันหนึ่งเสือได้เดินเข้าไปในป่าท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัด และเจอกับกระต่ายตัวหนึ่งที่กำลังหาอาหารอยู่ กระต่ายตกใจเมื่อเห็นเสือใกล้เข้ามา จึงรีบคุกเข่าลงและพูดว่า ท่านเสือเจ้าขา ข้าคือกระต่ายตัวเล็กๆที่ไม่สามารถต่อสู้หรือหลบหนีได้ หากท่านจะกินข้า ข้าก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ขอให้ท่านโปรดพิจารณาเสียก่อนเถอะว่าหากท่านกินข้าไป จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เสือมองกระต่ายด้วยความสงสัยและถามว่า แล้วเจ้าจะมีอะไรมาเสนอให้ข้าดี กระต่ายยิ้มและกล่าวว่า ข้าไม่สามารถให้ท่านได้มากนัก แต่ข้าจะขอเสนอคำแนะนำให้ท่านบ้าง เมื่อท่านต้องการที่จะกินข้า ข้าจะยอมไป แต่มีกฎข้อหนึ่งที่ท่านต้องทำตามก่อน เสือเริ่มรู้สึกสนใจและถามว่า กฎอะไรของเจ้าที่ข้าต้องทำตาม กระต่ายกล่าวต่อไปว่า ข้าขอให้ท่านคิดถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกับเพื่อนๆในป่าที่นี้ ท่านเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่ง หากท่านกินข้าไป สัตว์ตัวอื่นๆก็จะไม่กล้าทำอะไรได้ แต่หากท่านสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ทุกคนในป่าจะเคารพและยอมรับท่านเป็นผู้นำ เสือได้ยินคำพูดของกระต่ายแล้วก็รู้สึกถึงความจริงจังของคำพูดนั้น มันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า จริงหรือไม่ที่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติจะทำให้ทุกคนในป่าร่วมมือกันได้ดีขึ้น เสือจึงตัดสินใจหยุดความคิดที่จะแสดงอำนาจและหันไปฟังคำแนะนำของกระต่าย มันปล่อยกระต่ายไปพร้อมกับคิดทบทวนเรื่องการใช้ความเมตตาและความเข้าใจในการอยู่ร่วมกับเพื่อนๆในป่า ตั้งแต่นั้นมา เสือไม่เพียงแต่เป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง แต่ยังเป็นผู้นำที่ใจดี มีเมตตาต่อทุกชีวิตในป่า และทุกคนก็เริ่มยอมรับมันด้วยความเคารพ สอนใจ การใช้ความเมตตาและการให้เกียรติผู้อื่นนั้นสำคัญ แม้จะมีอำนาจหรือความแข็งแกร่ง แต่การที่เราเข้าใจและอยู่ร่วมกันอย่างสันติ จะทำให้ทุกคนเคารพและยอมรับเราได้มากยิ่งขึ้น